คลิปนี้จะรวมทุกขั้นตอนในการประกอบลำโพงบลูทูธ diy สำหรับนัก diy มือใหม่นะฮะ เริ่มต้นตั้งแต่การแนะนำอุปกรณ์ บอกวงจรการต่อ และก็การ modify แอมป์จิ๋วก่อนที่จะประกอบลงตู้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ จะแนะนำอุปกรณ์และก็จะให้ลิงก์อุปกรณ์ทุกตัวนะครับ ไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปหรือว่าตรงคอมเมนต์นะฮะ เริ่มต้นที่ ตู้ลำโพงนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตู้ลำโพง สองจุดศูนย์ Channel นะครับ เป็นตู้เปล่านะฮะ นี่นะฮะ ฝาปิดหน้าตู้แล้วก็ข้างหลังนะครับนี่ จะมีช่องว่างให้ใส่อ่า passive นะครับนี่นะฮะก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับสำหรับตู้นะฮะ ตู้ก็จะใช้ลำโพง สองจุดห้า นิ้วนะครับสองตัวนะฮะนี่นะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นช่องใส่แอมป์จิ๋วนะฮะ ก็จุดนี้ก็จะเป็นจุด สวิตช์ วี พี สิบหก มิลมีไฟในตัวนะฮะตัวนี้ เป็นสวิตช์ห้าขานะครับ อ่าอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือแอมป์จิ๋วนะครับตัวนี้จะเป็นแอมป์จิ๋วบลูทูธยี่สิบ วัตต์สเตอริโอนะครับ บอร์ดนี้นะฮะจะใช้ไฟเลี้ยงตั้งแต่ สิบสอง จนถึง สิบแปด โวลต์นะครับตามสเปคที่เขาให้มา Impedance Load หรือว่าโอห์มของลำโพงก็ไม่ให้ต่ำกว่า สี่ โอห์มนะครับ สัญญาณ Input จะมีเฉพาะบลูทูธนะครับ แล้วก็มีจุด diy เพิ่มเติมก็คือ ไอ อาร์ ก็จะเป็นเพิ่มเติมรีโมทได้ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับนี่นะฮะ ซึ่งบอร์ดนี้เขาก็จะทำจุด diy เพิ่มเติมนะครับ ก็อย่างเช่นตัวนี้นะฮะ อี ยู เอ็กซ์ in นะครับ แต่ต้องทำสวิตช์อ่า select เลือกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ลำโพงนะครับ ตัวนี้จะเป็นลำโพง สองจุดห้า นิ้วนะครับ อ่ายี่ห้อ แอล จี นะครับ สี่ โอห์ม สิบห้า วัตต์นะครับ ลำโพงดอกนี้นะฮะ วัตต์เต็มนะครับอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะฮะ แล้วก็รับกำลังวัตต์สูงสุดได้ที่ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ค่า impedance หรือว่าค่าโอห์มที่ สี่ โอห์มนะฮะ ขนาดของตัวลำโพงนะฮะ เส้นผ่าศูนย์กลางแม่เหล็กนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเก้า มิลนะครับ แล้วก็ระยะความลึกของตัวลำโพงนะครับ จากแม่เหล็กด้านหลังถึงขอบลำโพงด้านหน้าก็อยู่ที่ สี่สิบสี่ มิลนะครับ และก็ขนาดหน้าดอกนะครับ จากขอบนะครับวัดได้ หกสิบสี่ มิลนะครับ นี่นะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยแนะนำประกอบไปจะเป็นลำโพง อูล่านะครับ สี่ โอห์ม สิบห้า วัตต์เหมือนกันนะฮะ แต่คลิป นี้นะครับที่ผมแนะนำก็คือจะเป็น เป็นดอก แอล จี นะฮะที่ผมจะนำไปประกอบ แล้วก็สำหรับตู้นี้นะฮะจะไม่มีพอร์ตลมนะครับ ต้องใช้แผ่น passive ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็น passive แปดสิบแปดคูณสี่สิบแปดนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดู นี่นะครับ ความยาวอยู่ที่ แปดสิบแปด มิลนะครับ จากขอบถึงขอบนะฮะ และก็ความกว้างนะฮะอยู่ที่ สี่สิบแปด มิลนะครับ ตามรูปที่ผมขึ้นให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับ ผมจะใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ สามจุดหก แอมป์หรือว่า สามพันหกร้อย มิลลิแอมป์อาวนะฮะ นี่นะครับ อาจจะเขาจะมาเป็นแบบนี้นะฮะ และอีกตัวที่ขาดไม่ได้นะครับก็คืออะแดปเตอร์ชาร์จแบตนะฮะตัวชาร์จก็จะเป็น สิบสองจุดหก โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับนี่นะฮะ ผมสั่งมาร้านเดียวกันนะครับกับตัว แบตแพ็คนะครับ แล้วก็เป็นแจ็ค ดี ซี ชาร์จนะครับนี่นะฮะ แต่ว่าแจ็ค ดี ซี ชาร์จเนี่ยถ้าใช้กับตู้นี้ต้องมาคว้านรูก่อนนะครับเพราะว่า แจ็คตัวนี้มันค่อนข้างจะตัวใหญ่นะครับ ผมจะต้องคว้านรูนี้ก่อนนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นสวิตช์ main switch นะครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์ วี ไอ พี ห้าขานะครับ เป็นสวิตช์มีไฟในตัวนะฮะตัวนี้ แล้วก็น็อตยึดลำโพงนะครับตัวนี้จะเป็นน็อตยึดลำโพง และอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น ตัวเพลทแต่ง บอร์ดแอมจิ๋วนะฮะ นี่นะครับเป็นเพลทแต่งบอร์ดแอมจิ๋วนะฮะ ก็จะเพิ่มความสวยงามนะครับเดี๋ยวมาดูวงจรกันเลยครับ
ลำโพงบลูทูธนะครับ
วงจรเริ่มต้นที่แบต สิบสอง โวลต์ สามจุดหก แอมป์นะครับ สายดำแดงคู่แรกจะถูกขนานออกไปหาแจ็ค ดี ซี ชาร์จนะฮะสายดำของแบตคู่ที่สองจะมาเข้าขาหนึ่งของสวิตช์ห้าขา วี ไอ พี และจำไปเข้าขั้วลบของบอร์ดแอมจิ๋วสายแดงคู่ที่สองของแบตต่อมาเข้ากับขา C ของสวิตช์ห้าขาหลังจากนั้นต่อจ้ำจากขา เอ็น โอ มาเข้าขาสองของสวิตช์ห้าขาแล้วต่อสายมาเข้าขั้วบวกไฟเลี้ยงของบอร์ดแอมจิ๋วต่อไปจะเป็นจุดต่อลำโพงนะครับบวกลบเอา R จะต่อมาเข้ากับ speaker R คือลำโพงด้านขวาบวกลบเอา L จะต่อมาเข้ากับลำโพงด้านซ้ายคือ speaker L การติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดลงไปในตู้ลำโพงนะครับจะถูกต่อสายด้วยวงจรนี้ทั้งหมดนะฮะนี่ก็คือวงจรการประกอบตู้ลำโพงบลูทูธระบบ สองจุดศูนย์ ตำแหน่งแรกที่ต่อก็คือจาก แบตมาหาแจ็คชาร์จนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ ก็จะทำการปอกสายเลยนะครับ ผมก็จะทำการจ้ำสายตามวงจรนะครับ ทำวงจรออกเป็น สายคู่ดำแดงสองเส้นนะครับนำมาจ้ำกัน จุดหนึ่งนะฮะผมก็จะนำมาต่อเข้ากับแจ็ค ดี ซี ชาร์จนะครับคู่ดำก็จะเป็นขั้วลบของแบตคู่แดงก็จะเป็นขั้วบวกของแบตนะครับ แล้วนำมาต่อกับแจ็คนะครับทำการเติมตะกั่วก่อนนะครับจะทำให้ต่อสายง่ายขึ้นนะฮะขากลางจะเป็น ขั้วบวกนะครับสายสีแดงจะเข้าตรงนี้นะฮะ ขาริมนะครับขายาวเนี่ยจะเป็นขั้วลบสายดำของแบตนะฮะการเชื่อมต่อสายระหว่างแจ็ค ดี ซี ชาร์จกับแบตนะครับผมจะใช้ connector นะฮะแบบที่ผมให้ดูนี่นะฮะ เพราะว่าจะได้สะดวกในการติดตั้งกับฝาหลังนะครับเวลานั้นก็เราขันยึดตรงแจ็คแล้วนะฮะเราก็นำ connector มาเสียบเข้ากับแบตโดยตรงได้เลยนะฮะ สายสีดำเป็นลบนะครับ สายสีแดงเป็นบวกครับ ต่อเสร็จแล้วก็ทำการหุ้มท่อหดให้เรียบร้อยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการต่อสาย connector ของแจ็ค ดี ซี ชาร์จนะฮะส่วนหัวแจ็คตัวผู้นะครับเราก็ไปต่อเข้ากับสายแบตเตอรี่นะฮะ สายสีแดงของ connector ตัวผู้นะครับต่อเข้าที่สายสีแดงขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการหุ้มท่อหดให้เรียบร้อยนะฮะนี่นะครับสายบวกของแบตนะฮะเสร็จแล้วก็เป็นสายลบของแบตเตอรี่นะครับต่อเข้ากับสายสีดำของ connector ตัวผู้นะครับ นี่นะฮะเสร็จแล้วนะครับเหมือนเดิมนะฮะก็ทำการหุ้มท่อหดเหมือนเดิมครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับแจ็คชาร์จนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะขนานกันได้เลยนะครับนี่นะครับนะครับสำหรับแบตกับแจ็คชาร์จนะฮะ เราก็จะ ต่อ connector ขนานกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็คือ นะครับสีแดงเป็นบวกนะครับก็มาขนานกับแจ็คชาร์จขาในนะครับนี่นะครับสายสีดำเป็นลบก็ มาขนานกับแจ็คชาร์จขาลบนะครับขาริมนะครับนี่นะ อันนี้ก็คือมาหาแบตมาหาแจ็คชาร์จนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะไปหาสวิตช์นะครับการต่อสวิตช์นะฮะ ก็สายสีดำนี่ก็คือเสมือนว่ามาจากแบตนะครับเข้าที่ ขาหนึ่งนะครับสายสีดำคือขั้วลบของแบตนะครับเข้าที่ขาหนึ่งของสวิตช์นะฮะ นะครับ จุดนี้ก็จะไปหาแอมป์จิ๋วนะครับจุดนี้ก็มาจากแบตนะครับสีแดงขั้วบวกจากแบตมาเข้าขา C นะฮะ นะ แล้วก็ ออกไปหาแอมป์จิ๋วก็จะจ้ำระหว่างขา เอ็น โอ มาหาสองนะครับนี่นะฮะ ก็ทำการต่อตามรูปที่ผมขึ้นดูด้านซ้ายมือเลยนะครับ ขา เอ็น โอ กับขาสองจะจำกันอยู่นะฮะ ขานี้นะครับจะ ถูกต่อกับขา C นะครับเมื่อเรากดสวิตช์นะฮะ แล้วก็ทำการตัดสายออกนะครับที่มันยาวๆไปนะฮะ
เสร็จแล้วนะฮะ
สวิตช์ วี พี ห้าขานะครับเป็น main switch นะฮะนี่นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการต่อสายลำโพงนะครับสายสีน้ำเงินเป็นสายลบนะครับสายสีเหลืองเป็นสายบวกนะฮะ ลำโพงจะเขียนขั้วบอกไว้ชัดเจนนะฮะก็ใส่ตามขั้วให้ถูกต้องนะครับ ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับการต่อลำโพงนะครับแล้วต่อไปก็ทำการ ประกอบ อุปกรณ์ทุกตัวนะครับเข้าด้วยกันเลยนะฮะนี่นะครับเสร็จแล้วก็ทำการต่ออุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อลำโพงก่อนนะฮะ เส้นแรกนะครับสายสีเหลืองนะฮะเป็นขั้วบวกของลำโพงด้านขวานะครับก็คือบวก เอา อาร์ นะฮะ สายสีน้ำเงินนะครับจะเป็นขั้วลบของลำโพงด้านขวานะครับก็คือลบ เอา อาร์ นะฮะนี่นะครับผมก็จะขึ้นรูปให้ดูด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นลำโพงด้านซ้ายนะครับ ขั้วบวกก็จะเป็นบวก เอา L นะครับ แล้วก็ขั้วลบก็จะเป็นลบ เอา L นะฮะตามรูปนะครับ อ่าต่อลำโพงเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวมาต่อไฟเลี้ยงนะครับ ลำโพงเนี่ยถ้าประกอบลงตู้เนี่ยผมจะบัดเกลียวนะฮะ อันนี้ก็ต่อให้เห็นเฉยๆนะครับว่าต่อจุดไหนนะฮะ ในส่วนของไฟเลี้ยงนะครับเดี๋ยวผมจะต่อในจุดของสวิตช์ไปก่อนนะครับ อ่า ก็ฝั่งนี้นะครับจะเป็นขั้วบวกนะครับนี่นะฮะ บวกลบนะครับบวกซ้ายมือนะฮะสายสีแดงก็จะเป็นบวกนะครับที่ออกจากสวิตช์ ไฟเลี้ยงในจุดนี้นะฮะผมจะใช้ไฟจากแบตสิบสองโวลต์นะครับซึ่งต่อผ่านสวิตช์ วี พี ห้าขานะครับเป็น main switch ตัดต่อสายสีแดงนะครับ ส่วนสายสีดำก็จะ ต่อออกมาจากแบตเลยแล้วก็เข้าไปเลี้ยงไฟของสวิตช์ บี พี นะฮะนี่นะครับเสร็จแล้วนะฮะ
ต่อสายเสร็จแล้วนะฮะนี่นะครับ ต่อไปก็ผมก็จะต่อแบตนะครับ connector เลยนะฮะนี่นะครับ อ่า บวกเข้าบวกนะครับสีดำเป็นลบนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับสิบสองโวลต์นะครับ มาหาแจ็คชาร์จก่อนนะครับก็คือแดงเข้า ขั้วบวกของแจ็คชาร์จนะฮะนี่นะครับตามวงจรด้วยนะครับ แล้วก็มาก็มาผ่านสวิตช์นะครับขั้วบวกของแบตนะครับ มาเข้าขา C นะฮะคือขา common นะครับของสวิตช์ห้าขานะครับ มาออกที่ ขา เอ็น โอ กับขาสองเขาจะจำกันนะครับ นี่นะฮะออกมาจุดนี้ไปเข้าขั้วบวกของบอร์ดนะครับ แล้วก็สายสีดำนะครับที่ออกจากแบตนะครับ ก็มาเข้าขาหนึ่งนะครับและอีกเส้นหนึ่งก็ไปเข้าขั้วลบของบอร์ดนะครับนี่นะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะทำการทดสอบนะครับ ครับทำการทดสอบเปิดไฟนะครับ อ่า ไฟติดนะครับ แอล อี ดี ที่บอร์ดก็ติดแล้วนะฮะนี่นะครับเดี๋ยวเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ สำหรับชาร์จแบตนะฮะเราก็แค่ เสียบอะแดปเตอร์เข้าที่แจ็คก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ อันนี้สถานะชาร์จอยู่นะครับ อันนี้แบต ใกล้จะเต็มนะครับ เพราะว่าผมชาร์จไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่นะครับสถานะเต็มก็คือ ไฟสีเขียวนะครับ
และก็สถานะชาร์จจะเป็นแอล
นี่นะ กำลังจะประกอบ
อี ดีสีแดงนะฮะ
ลงตู้นะครับ แต่ว่าก่อนจะประกอบลงตู้นะฮะผมจะทำการ modify เพิ่ม capa filter ให้กับ ไอ ซี ภาคขยายของบอร์ดแอมป์จิ๋วบอร์ด ยี่สิบ วัตต์สเตอริโอบอร์ดนี้นะครับนี่นะฮะซึ่งตัวเดิมที่มากับบอร์ดจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ไมโคร ยี่สิบห้า โวลต์นะครับนี่นะฮะ นี่นะครับตัวเดิมเขานะฮะ capacitor ตัวใหม่ที่ผมจะเปลี่ยนแทนนะครับก็คือค่า หนึ่งพัน ไมโคร ห้าสิบ โวลต์นะครับ จริงๆแล้วเราจะใส่ พัน ไมโคร ยี่สิบห้า โวลต์หรือว่า สามสิบห้า โวลต์ก็ได้นะครับพอดีผมมี ห้าสิบ โวลต์นะครับก็เลยจะใส่แทนตัวเดิมไปเลยนะครับตัวเก่าก็จะถอดออกนะฮะถือว่าเป็นการเพิ่มความจุให้กับ capacitor filter ภาคจ่ายไฟซึ่งจะเป็นหัวใจหลักของ ไอ ซี ภาคขยาย class D ของบอร์ดนะครับทำให้เราสามารถที่จะ เร่งเสียงได้เต็มที่นะครับโดยมีตัว capa นะครับช่วยประจุไฟเพิ่มไม่ให้ไฟตกเวลาเราเร่งเสียงแรงๆนะครับแล้วก็จะทำการเพิ่มตะกั่วให้กับขาอุปกรณ์ทุกตัวนะครับเพราะว่าตะกั่วที่มากับบอร์ดจะน้อยนะฮะตรงนี้จะเป็นส่วนที่แพดระบายความร้อนของ ไอ ซี ภาคขยาย class D นะครับ ถ้าเราเพิ่มตะกั่วขึ้นมาก็จะช่วยระบายความร้อนให้กับตัว ไอ ซี ภาคขยายได้ดีขึ้นนะครับ รวมๆก็จะเพิ่มเติมประมาณนี้ฮะ วิธีการถอด capacitor ตัวเดิมออกนะฮะผมก็จะใช้ตะกั่วนะครับเติมตรงลายวงจรด้านบนนะครับแล้วก็ใช้คัตเตอร์งัดด้านล่างนะฮะเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับต่อไปก็ดูตะกั่วออกนะฮะให้มีรูใส่ capa นะครับครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับการถอด capa และก็ดูตะกั่วออกนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวต่อไปผมจะทำการเติมตะกั่วในจุดนี้นะครับนี่นะฮะ จุดแผดระบายความร้อนตรงนี้นะครับให้มีตะกั่วเยอะๆนะฮะจะได้ช่วยระบายความร้อนเวลาเราเปิดดังๆนะฮะนี่นะครับแล้วก็จะเพิ่มตะกั่วในจุดที่ เป็นวอลลุ่มพวกนี้นะฮะอุปกรณ์พวกนี้นะครับแล้วก็จุดต่อลำโพงนะครับ เพราะว่าตะกั่วค่อนข้างจะบางนะฮะนี่นะฮะ ปรับไปปรับมาอาจจะแตกร่อนได้นะครับ ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับการประจีเติมตะกั่วนะครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนการใส่คาปาลงไปในบอร์ดนะครับ ตำแหน่งนี้นะฮะครับก็ทำการใส่คาปาเลยนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ หลักๆก็คือดูขั้วให้ดีนะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะ ไม่ใส่แบบตั้งนะครับเพราะว่าเวลาเราเอาเข้าไปจะได้ไม่เปลืองพื้นที่นะครับบางทีอาจจะไปติดตัวลำโพงนะครับนี่นะฮะนี่คือขั้วลบนะครับนี่คือขั้วลบแล้วก็ขั้วลบในบอร์ดเขาก็จะ สกรีนเป็นแถบ สีขาวตรงนี้นะฮะนี่นะครับ ขั้วลบนะครับด้านซ้ายมือนะฮะนี่นะครับขั้วลบขั้วบวก นะครับตัวนี้จะดีหน่อยนะครับเขาจะเขียนขั้วบวกขั้วลบนะครับ ซี ซี สอง นะครับนี่นะฮะตำแหน่ง ซี ซี สอง นะครับ นี่นะครับใส่เข้าไปนะครับนี่นะฮะก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ ดูขาดีๆนะครับอย่าให้ขาไปติดกันนะครับแล้วก็อย่าให้ไปโดนลายวงจรอื่นนะฮะนี่นะครับ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งนะฮะเหมือนกันนะครับ ซี ซี หนึ่ง นะครับนี่นะฮะ ซึ่ง คาปาฟิลเตอร์เนี่ยเขาจะ อ่าฟิลเตอร์ไฟให้กับ ไอ ซี ภาคขยายแต่ละข้างนะครับนี่นะฮะ เขาจะ ขับข้างละ channel นะครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นการแนะนำตำแหน่งสำหรับบอร์ดนี้ผมยังไม่ได้เคยแนะนำนะครับก็คือเพิ่มความจุนะครับใช้ไฟแค่สิบสองโวลต์นะครับจริงๆเราโมได้นะฮะเพิ่มเป็น ไม่เกินสิบแปดโวลต์ได้อยู่นะฮะสำหรับบอร์ดนี้ แต่ว่าผมใช้แบบว่าพื้นฐานพื้นฐานนะครับนี่นะฮะ อ่าแบบนี้เราก็ทำการบัดกรีนะครับนี่ฮะดูขาดีๆนะครับ ดูขาดีๆอย่าให้ไปแตะไปโดนลายวงจรอื่นนะฮะ ก็ทำการบัดกรีนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับการเพิ่มความจุนะครับ แทนตัวเดิมนะครับ พันไมโครห้าสิบโวลต์นะครับ ตัวเดิมของเขาก็ตัวนี้นะฮะ สองร้อยยี่สิบไมโคร นะครับ ยี่สิบห้าโวลต์นะครับนี่นะฮะ หลักๆก็ใส่ให้ทุกขั้วนะครับทำการทดสอบดูนะฮะ ผมจะมาประกอบลงตู้นะครับซึ่งเบื้องต้นเราจะต้องเตรียมตู้ก่อนนะครับเพราะว่าตู้ที่เราสั่งมาจะเป็นตู้สำเร็จรูปนะครับซึ่งอุปกรณ์บางตัวที่เราจะประกอบลงตู้อาจจะขนาดไม่ได้นะครับเราก็ต้องคว้านรูให้ใหญ่ขึ้นนะครับและอุปกรณ์ตัวไหนที่เราจะต้องใส่ก่อนหน้าหลังนะครับก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ ลำโพงของตัว แอล จี เนี่ยเขาจะไม่มี ขอบโฟมรอง ชิลนะฮะตัวนี้นะครับ ผมก็จะทำการ แปะชิลตัวนี้นะฮะนี่นะครับ ไม่เหมือนกับของ อูล่านะครับของอูล่าเขาจะมี ขอบมาด้วยนะครับนี่นะเขาจะมีขอบชิลมาด้วย แต่ความต่างของอูล่ากับ แอล จี แอล จี แม่เหล็กเขาจะใหญ่นะแต่ก็ ใส่ลำบากหน่อยนะครับต้องไปบัดกรีในตู้นะครับ การต่อสายก็จะต่อตามวงจรนี้เลยนะครับซึ่งผมได้ทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะฮะ อุปกรณ์ในส่วนอื่นก็ จะมีบัดกรีเฉพาะ ต่อสายไฟนะครับต่อสายไฟกับต่อสายลำโพงนะฮะ เพราะว่าจุดต่อลำโพงเนี่ยผมจะทำการบัดกรี ต่อสายเอานะครับนี่นะครับ ในจุดอื่นก็จะเป็นการเสียบซ็อกเก็ตนะครับนี่นะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะผมจะใส่ฐานรองของตู้ลำโพงไปก่อนเลยนะครับตัวนี้จะมีฐานรองสี่ตัวนะครับสี่ขานะฮะ ผมได้ mark จุดไว้แล้วนะครับ mark จุดไว้แล้วก็จะทำการยิงน็อตยึดไปเลยนะครับ
ก็ทำการยึดน็อตนะครับตามตำแหน่งที่เรา mark ไปแล้วนะครับสำหรับขารองของตู้นะครับเขาจะมีน็อตแถมมาด้วยนะครับพอดีผมสั่งมาเป็นแบบหนึ่งชุดนะครับมีน็อตแถมมาด้วยพอขันพอตึงๆแล้วนะครับก็ใช้ไขควงมาขันย้ำอีกทีหนึ่งเสร็จแล้วต่อไปก็จะเอาลำโพงมา เจาะ mark จุดสำหรับยึดน็อตนะครับ ซึ่งตู้นี้นะครับผมจะใช้น็อตขนาดเล็กกว่าเดิมนะครับซึ่งก่อนหน้านี้จะเป็นน็อตตัวนี้นะฮะ ในส่วนของลำโพงก่อนที่เราจะ ขันน็อตยึดลงตู้นะครับผมก็จะทำการแปะเทปชีนกันรั่วนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะฮะตัวนี้เขาจะไม่มีเทปชีนติดมาด้วยนะครับจะต้องติดเองนะฮะ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะยึดลงตู้ได้นะครับ ป้องกันลมรั่วนะครับ มีผลกับเสียงนะฮะถ้าเกิดว่าลมรั่วนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการติดตั้ง ลำโพงเข้าไปในตู้นะครับ และก็ทำการยึดน็อตเลยนะฮะสำหรับลำโพง แอล จี สองจุดห้า นิ้วคู่นี้นะครับจะต้องประกอบลงไปก่อนค่อยไปบัดกรีสายทีหลังนะครับเพราะว่าขนาดแม่เหล็กจะใหญ่นะครับพื้นที่ค่อนข้างจะจำกัดนะครับจะต้องต่อสายด้านใน นี่นะฮะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปมาต่อสายกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าด้านในเป็นยังไงนะฮะ จะเห็นว่าพื้นที่จำกัดมากนะครับขนาดของแม่เหล็กกับจุดที่เราประกอบลงไปนี้จะไม่มีพื้นที่เลยนะครับ ก็เริ่มทำการต่อสายนะครับ สายสีเหลืองผมให้เป็นขั้วบวกนะครับแล้วก็สายสีน้ำเงินผมให้เป็นขั้วลบนะครับเสร็จแล้วก็จะใส่ท่อหดนะครับป้องกันการไปแตะไปช็อตกับตรงแม่เหล็กนะฮะ นี่นะครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับการต่อสายลำโพงนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ทำการติดตั้งสวิตช์ปิดเปิดห้าขา วี ไอ พี ตัวนี้นะครับซึ่งขนาดของรูผมจะทำการคว้านแล้วนะครับเพราะว่าตู้เข้ามาเนี่ยรูค่อนข้างจะแน่นมากนะครับ แล้วก็การต่อสายเนี่ยคลิปที่แล้วผมทำวิธีการต่อไว้หมดแล้วนะครับ นี่นะฮะกดลงไปนะครับแล้วก็ มาทำการยึดน็อตนะครับที่มากับสวิตช์นะครับ ซึ่งเกลียวที่โผล่มาก็จะมีเกลียวให้ขันอยู่นะครับ แล้วก็ใช้ประแจนะครับในการขันยึดนะครับ ยึดน็อตเสร็จแล้วนะครับในส่วนของสวิตช์นะฮะผมก็จะ หุ้มท่อหดนะครับป้องกันการช็อตในจุดต่อสายนะครับกับตูดลำโพงนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นการ เตรียมฝาหลังแล้วก็ตัวยึด passive นะครับ passive หรือว่าแผ่นสะท้อนเบสนะครับผมจะใช้เทปชิลนะฮะ ป้องกันรั่วนะครับมาติดที่ขอบนะครับ ติดที่ขอบแล้วค่อยทำการยึด แล้วก็ยิงกาวอีกทีหนึ่งนะฮะ จุดนี้ก็สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าเรายึดหรือว่า ชีนไม่ดีนะครับก็จะมีลมรั่วในจุดนี้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ก็ค่อนข้างจะจำกัดเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่าขยับลงมาขอบด้านล่างเยอะมากเกินไปก็จะติดขอบเวลาเราประกอบนะครับ ทำการยึดน็อตนะครับน็อตเกลียวปล่อยขนาดเล็กนะครับยึดตรงขอบของแผ่น passive นะครับ หลังจากยึดน็อตเสร็จแล้วนะครับก็จะทำการยิงกาวนะครับตัวนี้จะเป็นกาวแท่งร้อนนะฮะยิงที่ขอบนะครับ ป้องกันลมรั่วอีกทีหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นการชีนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ทิ้งเวลาสักระยะหนึ่งนะครับกาวก็จะแห้ง ต่อไปก็จะทำการประกอบแจ็ค ดี ซี ชาร์จนะครับซึ่งผมต่อสายกับแจ็คไว้แล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็แค่ประกอบแล้วก็ยึดให้เรียบร้อยนะฮะนี่นะครับแล้วก็ดันเข้าไปฮะ รูเนี่ยผมขวานไปก่อนแล้วนะครับเพราะว่าขนาดจะเล็กนะครับรูที่มากับตัว ตู้นะครับ ตัวนี้ผมใช้ตัวใหญ่นะฮะไอตัวแจ็ค ดี ซี ชาร์จนะครับก็เลยจะต้องมาขวานนะครับตัวนี้จะมีฝาปิดด้านหลังของรูแจ็คด้วยนะครับ ถือว่าป้องกันฝุ่นเวลาเรานำไปใช้งานนะฮะ เสร็จแล้วนะครับแต่ตัวนี้จะขันน็อตไม่ได้นะฮะ จะต้องยิงกาวอย่างเดียวนะครับเพราะว่า ไม้ค่อนข้างจะหนานะครับ เสร็จแล้วครับสำหรับการประกอบฝาหลังแจ็ค ดี ซี ชาร์จและก็แผ่น passive นะครับ ขั้นตอนต่อไปต่อสายลำโพงและก็สายไฟเลี้ยงนะครับซึ่งจริงๆแล้วเขาจะมี connector ไว้ขันน็อตอยู่นะฮะแต่ว่าผมจะทำการบัดกรีนะครับจะได้แน่นหนาดีนะฮะ ต่อไปก็เป็นสายสีดำนะครับ วี ซี ซี ลบนะครับกาวจากแบตนะฮะ สายสีแดงนะครับไฟเลี้ยงนะครับ บวก วี ซี ซี นะฮะ ขั้วบวกลำโพงด้านขวานะครับ ขั้วลบลำโพงด้านขวานะครับ ขั้วบวกลำโพงด้านซ้ายครับ ขั้วลบลำโพงด้านซ้ายฮะ เสร็จแล้วนะครับต่อสาย ลำโพงไฟเลี้ยงเข้าบอร์ดแอมป์จิ๋วบลูทูธนะครับ นี่นะฮะ
เดี๋ยวมันต่อแบตก่อนประกอบนะฮะ
ต่อไปก็
เดี๋ยวเราจะลองเสียบซ็อกเก็ตดูนะครับ
จะนำ แบต มาต่อเข้าวงจรนะครับลอง on สวิตช์ดูก่อนนะครับว่า แอมเราติดหรือเปล่านะฮะทดสอบดูก่อนค่อยประกอบทั้งหมดนะฮะ
เปิดสวิตช์นะครับ
อ่าเปิดสวิตช์ครับนี่นะฮะไฟติดแล้วนะครับสวิตช์ไฟติด
อ่าไฟเข้านะครับนี่นะฮะ ไฟติดนะครับ
บอร์ดไฟติดไฟกระพริบนะครับ ครับลองเปิดเพลงดูนะฮะอ่าใช้ได้ครับวงจรทำงานได้ค่อยทำการประกอบ ต่อไปครับติดตั้งแบตนะฮะ นี่นะฮะผมได้ mark จุดไว้แล้วนะครับ ไม่ให้ติดชิดด้านข้างจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ให้ชิดด้านหลังจนเกินไปนะครับเผื่อมีน็อตโผล่มานะครับจะได้ไม่โดนนะฮะ วัดดีๆนะครับเพราะว่าเราจะต้องยิงด้านข้างไว้ อ่ายึดน็อตหูหิ้วด้วยนะครับ อ่าทำการติดตั้งแบตนะครับผมจะ ยึดด้วยกาวร้อนนะครับก็จะแปะด้านล่างด้านข้างนะครับนี่นะฮะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ยึดขอบอีกนิดนึงนะฮะป้องกันการขยับเขยื้อนนะครับ นี่นะครับด้านในตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะทำการ ประกอบยึดแอมป์จิ๋วเข้าไปในตู้นะครับขนาดของช่องใส่แอมป์จิ๋วจะพอดีมากนะครับก็ถือว่าดีนะฮะอาจจะแน่นหน่อยนะครับแต่ว่า
การรั่วของลมก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ นี่นะฮะก็ทำการกดลงนะครับ จะสังเกตว่าจะไม่ได้มีส่วนไหนของบอร์ดไปแตะกับตัวลำโพงเลยนะครับถือว่าพอดีนะฮะถือว่าพอดีเลยนะครับการจัดวางแบบนี้นะครับหันหน้าลายวงจรออกมาด้านนี้นะครับฝั่งนู้นก็จะไม่ไม่โดนลำโพงครับ นี่นะฮะก็กดลงให้เรียบร้อยนะครับ ค่อยทำการยึดน็อตนะฮะ นี่นะครับ ผมก็จะเจาะก่อนนะครับแล้วค่อยยึดน็อตอีกทีหนึ่งนะฮะ ครับต่อไปก็ทำการยึดน็อตนะครับ น็อตสี่ตัวนะครับเป็นน็อตเกลียวปล่อยหัวหมวกนะครับแล้วก็ใช้ไขควงมาขันให้ตึงอีกนิดนะฮะ ต่อไปก็ทำการติดตั้งเพจแต่งนะครับ นี่นะฮะก่อนติดตั้งก็ผมก็จะหยอดกาวก่อนนะครับเพจค่อนข้างจะใหญ่กว่าช่องใส่อยู่นะครับแต่ว่าแต่งขอบนิดนึงก็สามารถที่จะกดลงไปได้นะครับใส่ปุ่มนะฮะเดี๋ยวแปะกระดาษไปพ่นสีหน้าตู้ก่อนนะครับนี่นะฮะเสร็จแล้วนะครับพ่นเป็นสีดำ เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็มาทำการยึดฝาหลังเลยนะครับต่อสายแล้วก็ยึดฝาหลังได้เลยนะฮะ ทำการวัดแล้วก็ mark ตำแหน่งยึดน็อตนะครับออกจากขอบจากมุมนะครับประมาณหกมิลนะครับแล้วค่อยเจาะนะฮะก็จะพอดีนะครับกับไม้ด้านล่างที่เป็นไม้รองฝาหลังนะฮะ แล้วก็จะทำการปิดเทปชิลกันลมรั่วนะครับ นี่นะฮะ แปะตรงขอบไว้นะครับช่วยป้องกันลมรั่วอีกทีหนึ่งนะฮะตอนที่เรายึดฝาเข้าไปแล้วนะครับ ต่อไปก็ทำการต่อ connector นะครับ ของแจ็ค ดี ซี Charge นะฮะ ก็ดูความเรียบร้อยนะฮะก่อนที่จะทำการปิดฝาหลังนะครับ นี่นะฮะ เสร็จแล้วนะครับยึดน็อตนะฮะตามจุดที่เรา mark ไว้นะครับเทคนิคตอนขันด้วยสว่านไขควงเนี่ยผมจะขันไม่แน่นนะครับแล้วค่อยมาเก็บแน่นอีกทีหนึ่งด้วยตัวไขควงนะครับขันมือนะฮะนี่นะครับประกอบเสร็จแล้วนะฮะ ต่อไปก็จะทำการยึดน็อตหูสายหิ้วลำโพงนะครับซึ่งผมได้ mark แล้วก็วัดระยะไว้แล้วนะครับ ซึ่งหัวน็อตก็จะไม่โผล่ไปโดนด้านในนะฮะเพราะว่าผมตัดปลายออกนะฮะให้โผล่ของไม้อัดของตู้เข้าไปนิดเดียวนะครับ ถ้าเกิดจะติดตั้งแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังนะฮะต้องกะแล้วก็วัดดีๆนะครับนี่นะฮะเสร็จแล้วนะครับสำหรับการ ใส่ประกอบหูหิ้วนะครับแล้วก็ประกอบอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ต่อไปก็จะทำการติดโลโก้หน้าตู้นะครับนี่นะฮะตัวนี้จะเป็นโลโก้ที่ผมสั่งมานะครับเราทำการ ทากาวนะครับ แล้วก็แปะไปที่หน้าตู้นะครับตำแหน่งก็แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่ไอเดียของแต่ละท่านนะครับ นี่นะฮะเสร็จแล้วนะครับสำหรับแปะหน้าตู้ต่อไปทำการทดสอบนะครับ
And I'm hearing what you say.
ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับแนวทางการประกอบตู้ลำโพงบลูทูธ diy ระบบ สองจุดหนึ่ง Channel นะครับ หวังว่าคงเป็นแนวทางสำหรับนัก diy มือใหม่นะครับที่อยากจะประกอบไว้ใช้งานเองนะฮะซึ่งคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปการประกอบลงตู้นะครับใช้งานจริงนะฮะถ้าท่านผู้ชมเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะผมได้ทำคลิปรีวิวอุปกรณ์และสเปคของอุปกรณ์ และก็การต่อสายเดินสายไว้คลิปก่อนหน้านี้นะฮะลองเข้าไปดูในช่องได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY ด้วยนะครับหรือว่าอยากจะสนับสนุน Channel JEK DIY ก็สามารถกดที่ปุ่มขอบคุณได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ